บทที่ 8 โสรวานยืนอยู่ตรงประตูเกือบเคียงบ่าเคียงไหล่กับเจ้าของงาน กระทั่งแขกคนสุดท้ายก้าวจากไป เขาจึงหันกลับ เหนื่อยหน่อยนะโส นอนนี่เลยดีกว่านะ อย่ากลับบ้านแป้น บ้านไม่มีความหมายอะไรนักหรอกสำหรับ คนที่ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่น พี่หรือน้องมันก็ไม่เหมือนเมีย จริงไหม เขายิ้มจืดๆ เหนื่อย เพลีย อยากพักผ่อน แต่อาศัยที่เขาเป็นคนขันแข็ง และถือ มติที่ว่านายต้องหลับก่อน ส่วนเขาต้องหลับทีหลังตลอดมา ความเหนื่อยเพลียของเขาจึงไม่ปรากฏออกมาให้นายเห็น ไม่เป็นไรหรอกฮะ ดึกแล้วนา ถนนลื่นด้วย นายของเขาหาทางคะยั้นคะยอต่อไปอีก เดี๋ยวกินอะไรกันสักนิด คุยกันอีกสักหน่อยแล้วค่อยอาบน้ำนอนเลย ผมไม่ให้คุณถอกลับบ้านตอนนี้แน่ มันจะตี 3อยู่แล้วนะ นอนก็แล้วกัน คุณโส อยากให้อพยพมาอยู่ที่นี่เลยด้วยซ้ำ เขาพูดทีเล่นทีจริง เหมือนที่เคยพูด และโอบไหล่ชายหนุ่ม เดินตามวิทูเข้าไปในตึกใหญ่ กินเหล้าต่ออีกสักนิดไหม หรือจะเอากาแฟร้อน ผลไม้ก็คงพอจะมีเหลือละมัง ให้เด็กหาอะไรมาให้กินกัน อีกสักหน่อยเถอะ คุณทู โสมัวแต่หาใส่ปากท้องคนอื่น คงไม่ได้ใส่ท้องตัวเองเท่าไหร่ ผมไม่หิวหรอกฮะ กินเสียอีกนิดแล้วค่อยเข้านอน แต่ผมน่ะหิวละ ดิฉันก็หิว วิทูพูดและเดินหายเข้าไปทางหลังตึก สักครู่คนใช้ผู้หญิงก็ชงกาแฟใส่ถาดยกเข้ามาวางตรงหน้า ตามด้วยคนใช้ชาย ซึ่งยกตะลุ่มใส่ผลไม้เข้ามาด้วย มัวแต่หันทางโน้นทีทางนี้ที เลยกินอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เหล้าแล้วก็มากหน่อย เดี๋ยวจิบจิบ คุณสาวิกาสิ กินเหล้าเก่ง เดี๋ยวนี้แกกินเหล้าเก่งขึ้นมาก แล้วหล่อนก็หัวเราะอย่างมีเลศใน นายเวสสูบบุหรี่และเอนหลังพิงพนักอย่างเมื่อยเต็มที่ ไม่ต้องห่วงแล้ว สบายไปแล้ว ใครสบายคะ เมียหรือผัว ก็ผัวน่ะสิ โสรวานยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบ นึกว่าเมีย เมียก็พลอยดีไปด้วยแหละ ผัวกันเมียกันนี่นะ ลงว่าผัวสบาย เมียก็ต้องสบายด้วย เศร้า ฉันเห็นคุณหญิงสาวิกาทีไร ก็เศร้าทีนั้น เลิกคิดถึงเขาเถอะ ก็ผัวเขาจะเอาดีทางลัด มีเมียสวยก็ต้องขายเมียกินนะสิ ไม่งั้นจะมีไว้ทำไม นายเวทลดบุหรี่ลง และอ้าปากหาวอย่างเปิดเผย อันที่จริงน่าจะเหนี่ยวคุณจีไว้คุยกันนะ โธ่ เหนี่ยวไว้ทำไมกัน เขาจะต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวคนที่บ้านคอยตาย ก็ยังไม่กลับจากบ้านนอกไม่ใช่หรือ ใครบอกคะ คุณแล้วก็ซื่อทุกที วิทูหัวเราะเสียงแปร่ง นั่นมันเป็นวิธีปฏิเสธอย่างนุ่มนวลต่างหาก ไม่ได้เห็นเขานานเต็มที นายเวทพึมพำแต่ก็ไม่ใช่ด้วยความคิดถึง ใครคะ ธินกรนะสิ ไม่เห็นไม่ต้องเห็นก็รู้ค่ะ เขาก็ยังคงเป็นเขาอยู่อย่างนั้นแหละ วิทูเน้นเสียง หล่อนมักจะมีน้ำเสียงเครียดๆอยู่เป็นนิจในยามที่พูดถึงธินกรทัศวิภาค ทันทีดูเด่นเชียวนะ นายเวทกล่าวต่อไปอีก เด็กคนนี้ถ้าชอบสังคมเสียหน่อยก็คงจะไปดี สีหน้าของวิทูไม่สู้จะผ่องใสนักเมื่อได้ยินสามีพูดประโยคนั้น ไม่มีทางหรอกค่ะ ฉันเพิ่งรู้ว่าแกมีนิสัยอยากเด่น อยากแสดงว่าตัวเจ้าความคิดอยู่เหมือนกัน แต่มันก็ไม่เข้าแก๊ปอะไรนักหรอก หล่อนทำหน้าเมื่อย คนแคบอยู่ในวงจำกัด แล้วก็ชอบนึกว่าตัวฉลาดนี่มักจะปล่อยไก่อยู่ร่ำไป แกอ่อนหัดจนไม่รู้หรอกว่ากับคนประเภทหนึ่งก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่ง กับคนประเภทหนึ่งก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่ง พี่จีก็ไม่มีปัญญาสอนลูก ดีแต่ให้ลูกสอน คืนนี้แม่คงคะยั้นคะยอให้มากระมัง สามีของวิทูพูดเรื่อยๆ ไม่มีท่าทางขึงขังอย่างภรรยา แล้วหันไปทางชายหนุ่ม เป็นไงโส หลานสาวของคุณทูเขาเป็นยังไงมั่ง อ๋อ นี่คุณคิดจะเปลี่ยนอาชีพอีกแล้วเหรอคะ หล่อนถาม ยิ้มคล้ายๆล้อ แต่เจือความคลางแคลง กรอกกลิ้งอย่างรวดเร็วอยู่ในแววตา พุทโธ ก็ถามดูเป็นไรไปล่ะ คนหนุ่มคนสาวก็น่าจะเกิดปฏิกิริยากันเป็นธรรมดา ทำไมไม่ถามถึงพวกแม่สาวพวกนั้นมั่งล่ะ ถมเถไป ที่องค์การก็มีตามห้างร้านบริษัทก็มี เข้ามากันตั้งเป็นก่ายเป็นกอง โสเขาไม่สนหรอก อ๋อ แล้วเลยนึกว่าเขาจะสนใจทันที สนใจหรือเปล่าคะ คุณโส หล่อนหันมาถามเขาอย่างคาดคั้น โสรวานหัวเราะ เห็นติดหน้าตามหลังอยู่ตลอดเวลา เอาใจบริการไม่ขาด หล่อนกล่าวต่อ ก็เธอเหงา นั่งอยู่สองคนกับคุณแม่เท่านั้น ไม่รู้จักใครเลย คนหยิ่ง วิทูลงเสียง ทำตัวเข้ากับคนยากแบบเนี้ย จะไปสมาคมกับใครได้ ถ้าถือว่าไปไหนจะต้องรู้จักคนโน้นคนนี้ก่อน ถึงจะไปได้แล้วก็ ชาตินี้เห็นจะไม่ต้องไปสังคมกับใครเขาละ ทั้งสีหน้าและแววตาของวิทูขณะนี้ผิดกับเวลาอยู่ต่อหน้าผู้ถูกกล่าวขวัญถึงเป็นอันมาก เพราะขณะนี้แววตานั้นค่อนข้างขุ่น โสรวานรู้จักสตรีผู้นี้ดี วิทูเป็นคนอ่อนหวานอยู่ตลอดเวลา มีมารยาทงาม เข้าใจและผูกใจคนทั้งหลายด้วยวิธีการน่ารัก น่าชมตามแบบของหล่อน แต่หล่อนก็อีกเป็นคนหนึ่ง แต่หล่อนก็เป็นอีกคนหนึ่งได้ทันทีเมื่ออยู่ลับหลังคนเหล่านั้น ส่วนนายเวทเป็นคนตามใจภรรยา และบางทีก็ตามใจเสียจนเหมือนคนโง่ แม้ว่าเขาจะมีสมองดีในด้านการทำงาน เป็นผู้ที่มีระเบียบเด็ดขาดเมื่ออยู่ณที่ทำงาน แต่พอถึงบ้านเขาก็กลายเป็นอีกคนหนึ่ง และเขามักจะเสียทุกครั้งที่เขายอมให้วิทูเข้าไปก้าวก่ายกับการงานของเขา ใครจะฝากตัวเองเหลือฝากพวกพ้องเข้าทำงานในองค์การแห่งนี้ คนคนนั้นต้องวิ่งเข้าพบบุคคลที่ไม่ใช่ผู้อำนวยการเสียก่อน มีคนสำคัญอยู่สองคนรองไปจากคุณเวท คนหนึ่งเป็นฝ่ายหน้า อีกคนหนึ่งเป็นฝ่ายใน ถ้าสองคนนี้ยอมรับก็เป็นอันว่ามีหวังกว่าครึ่ง คุณจะบ่นไปทำไม ทันทีแกก็เหมือนพ่อแกนั่นแหละ นายธินกรเขาเอาไหนเสียเมื่อไหร่ ถ้าเหมือนแม่สักนิดก็คงจะหวานกว่านี้ เวทพูดขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่สู้ยินดียินร้ายกับเรื่องนี้เท่าใดนัก โสรวานอยากจะพูดบางอย่างที่เขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับสตรีสาวผู้นั้นออกมาสักประโยคหนึ่ง แต่เพราะความที่อยากเอาใจเมียนาย เขาจึงได้แต่นึกในใจ แต่ท่าทางเธอดูเป็นคนตรงนะฮะ คุณแม่ของเธอก็ดูซื่อๆ ถ้าเขาพูดออกไปอย่างนี้ เขารู้ได้ทันทีว่าวิทูคงจะยิ่งขัดแค้นความไม่พอใจ ตามวิสัยของสตรีผู้ไม่พึงปรารถนาจะให้สตรีอื่นมีดีมากกว่าตน ทำงานกับผู้หญิงเป็นเรื่องยากลำบากที่สุด โสรวานเข้าใจดี ทั้งจากที่มีผู้คนกล่าวถึงเสมอ และทั้งที่เขาได้เคยพบ เคยรู้จักมากับตนเองแล้ว ที่ทำงานกับผู้ชาย10 คนก็ยังดีกว่าสนทนากับผู้หญิงคนเดียว เพราะผู้หญิงคนนั้นมักจะเป็นที่มาของเรื่องเล็กๆ ซึ่งกลายเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องพูดเล่นซึ่งกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตาย โสรวานจึงระวังตัวหนักหนาเมื่อเข้าใกล้ผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้หญิงคนนั้นคือเมียนาย ถ้าเขารู้ว่าเมียนายอิจฉาผู้ใด เขาจะหยุดยกย่องสรรเสริญผู้นั้น แต่ถ้าเขารู้ว่าเมียนายชื่นชมยินดีในตัวบุคคลใด แม้เขาจะไม่สนใจบุคคลผู้นั้น เขาก็พยายามแสดงว่าเขาสนใจและชื่นชอบ งานของโสรวานจึงเป็นงานที่บังคับตัวเองให้เป็นไปตามแบบฉบับและความต้องการของผู้อื่น การคบหาสมาคมกับบุคคลทั้งมวลขึ้นอยู่กับความพอใจของนายและเมียนาย เพราะชีวิตส่วนใหญ่ของเขาคลุกคลีอยู่ที่บ้านนาย พี่จีเขาเชื่อฟังลูกเสียจนน่าสงสาร หล่อนชะงักคำว่าน่าหมั่นไส้ไว้หน่อยหนึ่ง พ่อแม่ที่ยอมให้ลูกเป็นนายนี่น่าเวทนาอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว เราดีอย่างที่ไม่ใช่พ่อแม่แบบนั้น อะ นายเวททำเสียงองอาจ ก็เราเลี้ยงลูกนี่นาไม่ใช่ลูกเลี้ยงเรา เขาพูดแล้วมองดูโสรวานซึ่งเอนตัวพิงพนักความอ่อนเพลียเหน็ดเหนื่อยปรากฏออกมาจากท่านั่งของเขาอย่างไม่ปิด โสง่วงมากแล้วสินั่น เล่นไพ่เสียหรือได้ เสียนิดหน่อยฮะ เขาหมายถึงเพซึ่งเขาไปร่วมวงด้วยตอนใกล้สองยาม ผลไม้ไงคะคุณโส เขาดื่มกาแฟจนหมดถ้วยแล้วจึงต่อด้วยผลไม้อีกเล็กน้อยพอมิให้กระวนกระวายเกินไปในตอนเช้า ถ้าโสชอบทันทีแล้วก็ดีมาก นายเวทเอ่ยถึงเรื่องที่ยังพูดค้างไว้อย่างติดใจ ด้วยจุดประสงค์บางอย่างที่เขาคิดขึ้นได้เพิ่งคิดขึ้นได้เมื่อเขาแลเห็นคนทั้งสองเดินเคียงกันออกมาจากห้องหนังสือ เป็นวิธีแก้เผ็ดที่มิได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใดเลยนี่นา เขาเองก็มิได้ชิงชังหลานสาวของวิทูแม้ว่าจะชิงชังพ่อของหญิงสาวผู้นั้นมิใช่น้อยในฐานะที่ครั้งหนึ่งในอดีต วิทูเคยมีใจฝักใฝ่ต่อทินกรอย่างลึกซึ้งจนกลายเป็นความขุ่นหมองใจระหว่างพี่น้องที่ไม่มีวันประสานกันอย่างแนบแน่นเหมือนเดิมตราบทุกวันนี้ ความรู้ก็มีสวยก็สวยและยังเป็นหลานแท้ๆของคุณทู โสรวานยิ้มนิดๆเขาเองก็กำลังจะคิดถึงหล่อน หล่อนผู้ซึ่งจะเปรียบกับอะไรดีหนอเขาคิด คงต้องเปรียบกับสัญลักษณ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่บ่งบอกความงามสง่า แต่นายเวทคิดคนละทางกับเขา นายเวทกำลังคิดว่าวิธีหักหน้าทินกรอย่างดีที่สุดคือการช่วงชิงเอาลูกสาวของชายนั้นมาเป็นภรรยาของลูกน้องตน คราวนี้ล่ะทินกรที่วัดภาคคงจะลดความหยิ่งทะนงลงไปได้และรู้จักติดต่อคบหากับคนอื่นๆอย่างมนุษย์ธรรมดาได้เสียที เพราะการที่เขาไม่งอนงอและไม่รู้จักการงอนงอผู้ใดเลยนั้นนับเป็นความขื่นขมอย่างหนึ่งที่ผู้จ้องจะวางอำนาจใส่เขาเหมือนกัน แม้จะจนกว่าเกียรติยศเกียรติศักดิ์ก็น้อยกว่าแต่เขาก็ถือว่าเขาอยู่ส่วนของเขาและอยู่ได้อย่างดีโดยไม่ต้องพึ่งใบบุญผู้ใด ความหึงภรรยาที่เคยรักใคร่ใยดีบุรุษผู้นั้น ยังติดข้องอยู่ในหัวใจส่วนลึกของนายเวทแมนสวงไม่เสื่อมคลาย แม้ขณะนี้เขาจะมีภารกิจอื่นมากมายที่ทำให้ลืมเลือนไป แต่นาทีใดที่เขาได้ระลึกขึ้นมา เขาก็ตะขิดตะขวงและชิงชังอย่างเงียบเชียบ และหวังอยู่ว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องได้ชัยชนะด้วยการที่สามารถทำให้คนทะนงอย่างทินกรที่วัดภาคศิโรราบเขา แต่แล้ววัน แล้ววันเล่า เดือนแล้วปีเล่า ไม่ว่าเขาจะใหญ่โตขึ้นเพียงใด มั่งมีขนาดไหน คู่แข่งของเขาก็ยังคงเก็บตัวเงียบอยู่ณมุมสงบ โดยมิยินยอมให้ผู้ใดลากเขาออกมาจากมุมนั้น และกำไว้ในอุ้งมืออย่างลูกน้องใคร นายธินกรคงนึกว่าตัวเขาแน่แล้วกระมัง เวทเคยปรารภกับภรรยา แต่ภรรยาเขาก็ตัดบททุกครั้งไป คุณแน่กว่าเขาแล้วล่ะนะ ไม่ต้องไปพูดถึงเขาให้เสียน้ำลายหรอก มาบัดนี้เขาแลเห็นวิธีแกล้งธินกรทางอ้อม ไม่ใช่เจตนาร้ายทีเดียวนัก แต่เป็นวิธีทำโทษคนจองหอง โสจะไปบ้านเขาอีกก็ได้นี่นะ ถ้าเขาไม่เป็นฝ่ายติดต่อมากับเรา ดูเหมือนวิทูจะไม่สู้พอใจนัก ที่สามีคะยั้นคะยอ ฉันไม่เห็นว่าเราควรจะไปสะกิดครอบครัวนั้นให้เสียเวลาเลย ผู้หญิงอื่นมีถมไป ไม่มีปัญญาหา ฉันก็หาให้ก็ได้ คุณโส หล่อนพูดอย่างหงุดหงิดนิดหนึ่ง ผู้หญิงหยิ่งๆอย่างทันทีน่ะ คุณชอบหรอ เอามาทำไมกัน ตัดทางก้าวหน้าของผู้ชายอย่างคุณเปล่าๆ เพราะคุณไม่ใช่คนที่จะอยู่นิ่ง คุณเป็นคนขวนขวายทางรุ่งเรืองใส่ตัวอยู่ตลอดเวลา คู่ครองของคุณจะต้องเห็นด้วยกับคุณ พร้อมที่จะก้าวไปกับคุณ ไม่ใช่ขัดขวางคุณ ฉันพูดอย่างนี้ถูกไหมคะ แต่โสรวานกำลังง่วงเต็มที และยังไม่มีปัญหาเรื่องคู่ครองอยู่ในสมอง เขารู้ตัวดีว่าเขาจะยังต้องไปไกลกว่าที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้อีกมากต่อมาก จะตี 3แล้วนะ นอนได้แล้ว ดูนั่นสิ โสง่วงเต็มที นายเวทพยักพเยิด เมื่อแลเห็นชายหนุ่มนั่งนิ่งเงียบ ยิ้มยังระบายอยู่บนริมฝีปาก แต่ใบหน้าเป็นมัน และในตาบ่งบอกถึงความเหนื่อยและอ่อนล้า ไปนอนกันดีกว่า แล้วเขาก็ลุกขึ้นบิดตัว วิทูจึงชะโงกหน้าไปเรียกคนใช้ให้มาเก็บภาชนะและของกิน ดิฉันขึ้นนอนล่ะ คุณโศกก็ไปนอนเสียเถอะ ห้องหับจัดไว้ให้แล้ว นั่นแหละโสรวานจึงลุกขึ้น รอจนสองสามีภรรยาลับไปจากชั้นขั้นบันไดแล้ว เขาจึงขึ้นไปยังห้องที่เขาเคยมาพักเป็นประจำ อาบน้ำเสร็จ พอศีรษะถึงหมอน เขาก็หลับสนิท ตื่นแต่เช้าตามนิสัย อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว จึงลงไปข้างล่าง คนใช้กำลังเก็บกวาดเศษกระดาษและเศษอาหารที่รกเรือเมื่อคืน เต็นท์ก็ยังคงกางอยู่และชื้นด้วยน้ำฝน แต่เก้าอี้ถูกพับเก็บและวางซ้อนๆกันเตรียมส่งคืนสถานที่ที่ยืมมาเป็นการชั่วคราว คุณตื่นแต่เช้าเชียวเหรอฮะ เพิงซึ่งเป็นคนสวนถาม เมื่อคืนงานเลิกตั้งเกือบตี 3ไม่ใช่หรือฮะ เขาพยักหน้า เรานอนสายกับใครไม่เป็น ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรจุกจิก ดูแลอะไรอยู่เรื่อยๆ เขาตอบ น่าเสียดายนะ ฟลอร์เสียไปเปล่าๆ ไม่ได้รับใช้ใครเลย เขาพูดพลางมองดูฟลอร์เต้นรำชั่วคราว ซึ่งอุตส่าห์ทำขึ้นสำหรับวงดนตรี และผู้ที่มาในงานได้สนุกบันเทิง สนามหญ้ายังคงอุ้มน้ำไว้เต็ม โสรวานจึงเดินข้ามไปยังเรือนรับรอง ในห้องถูกเก็บกวาดจนสะอาดเรียบร้อยดังเดิมแล้ว โต๊ะเก้าอี้ถูกเลื่อนเข้าสู่ที่ทางของมัน เงียบเชียบจนดูราวกับว่ามิได้มีงานครึกครื้นเกิดขึ้นที่ห้องนี้เมื่อคืนนี้ โสรวานทรุดตัวลงนั่งตรงปลายเก้าอี้ ประจันผนัง จุดบุหรี่สูบ แหงนศีรษะขึ้น ใช้ศีรษะส่วนหนาของขอบหน้าต่าง ของขอบพนักต่างหมอน สมองของเขายังคงมึนเพราะนอนน้อย แต่ก็นอนต่อเมื่อจนสายเหมือนคนอื่นไม่ได้ เพราะไม่ใช่นิสัย นิ่งอยู่สักครู่จึงเดินออกไปชะโงกหน้าต่าง เพิงบอกว่า ไปในครัวนะ ให้มวลชงกาแฟดำๆขมๆให้สักถ้วยเถอะ ไม่กี่นาทีต่อมา เขาก็รับถ้วยกาแฟจากคนสวน และเดินเข้าไปในห้องหนังสือ ดูเหมือนสียอดตองอ่อนอันสดสว่างยังคงเรื่อเรืองอยู่ในห้องนั้น เขาจิบกาแฟ ความขมของมันช่วยขับไล่ความมึนงงที่ยังคงอยากค้างอยู่ในสมองออกไปจนเกือบหมด พลางคิดถึงถ้อยคำของผู้บังคับบัญชาเมื่อคืนนี้ เรื่องคู่ครอง อันที่จริง เรื่องนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับเขา เขาถือว่าเขาจะต้องรอคอยการตัดสินใจอันเฉียบแหลมทีเดียว กว่าเขาจะแต่งงาน มีคนเป็นจำนวนมากทีเดียวที่ผิดพลาดอย่างไม่เป็นท่า เพราะการแต่งงานแบบชุยๆตามอารมณ์ เพราะสำหรับเขานั้นเหตุผลจะต้องมาก่อนเสมอ ทันธิกาที่วัดภาค หล่อนอาจงามสง่า และคมคายอย่างลึกซึ้งปนความสุขุมอย่างเยือกเย็น หล่อนอาจจะอ่อนโยนทรงภูมิรู้อยู่ ก็จริงอยู่ แต่หล่อนไม่มีคุณสมบัติอีกหลายอย่างที่เขาพึงปรารถนาเลย น่าเสียดาย โสรวานนึกถึงความงามอย่างอุดมศักดิ์ด้วยสีและของหล่อนแล้ว ก็ใคร่ที่จะได้พบปะหล่อนอีก เขานึกหาเรื่องที่จะติดต่อกับหล่อน จบบทที่ 8